เห็นแล้วใช่ไหม
ว่าไงว่าไง
ด่วนที่สุดนะเนี่ยมันโดนไปแตกไปหนึ่งแล้วใช่ปะ
เอาอย่างงี้อย่างงี้เด็กเด็กวอซีรู้มือแค่นั้นแหละ เติมเราไม่มีแล้วนะตั้ม
เออ เดี๋ยวเรา
ว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวพี่ขอทำเสื้อไดมอนด์เฮดแล้วก็เอส ดีฮิโรชิ ซื้อเสื้อแถมกาชา
เออ เออ ตีเลย
อาอาจจะต้องลดสล็อตนะอาจจะต้องลดลดสล็อต เพราะว่า เขาเมื่อกี้ลองลองรู้แล้วเพื่อนลองไปหา search ใน FiveM แล้วมันไม่ค่อยน่าน่าน่าดีใจสักเท่าไหร่เรื่องสล็อต
เรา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 ขึ้นเราขึ้น feed แรกปะ
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ด่วนเลยนะเร่งด่วนเลยนะอันนี้ด่วนที่สุดนะอันนี้ด่วนที่สุดนะ เห็นแล้วใช่ไหม
ว่าไงว่าไง
ด่วนที่สุดนะเนี่ยมันโดนไปแตกไปหนึ่งแล้วใช่ปะ
เอาอย่างงี้อย่างงี้เด็กเด็กวอซีรู้มือแค่นั้นแหละ
เหี้ยแน่
รู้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 มือหมดว่าจะต้องทำอะไรรู้มือหมด
ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รู้มือแค่นั้นแหละ
หลุยหลุย
ไม่ได้ตามข่าวเลยผมไม่ผมไม่ได้ยุ่งกับวงการเลยไม่รู้เลยเอ้า เพิ่งเห็นข่าวเมื่อกี้
คือคือเอาง่ายๆ ตอนเนี้ยก็คือห้ามห้ามหาแดกกับกับเกมนี้แล้วถูกปะ
<laughs> ใช่
แล้วแล้วสมมุติถ้าใครสมมติถ้าใครที่ทำตามกฎก็ถือว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบอยู่เข้าข่ายเครือเครือเซิร์ฟเวอร์แท้นึกออกไหมแต่ถ้าใครยังหาแดกอยู่น่ะก็ถือว่าเป็นเถื่อนเราตีอย่างนี้เนาะสมมติถ้าเราเป็นเป็นภาพนี้แล้วกันซึ่งถ้าเปิดเซิร์ฟมึงมีค่าเครื่องมึงมีค่านู่นค่านี่แท้น่ะน่าจะไม่มีสักเซิร์ฟ
อืม อืม อืมใช่ ใช่ แตก
นึกออกปะ เออ
แตก
ถ้าแท้น่ะน่าจะไม่มีสักเซิร์ฟเพราะไม่ต้องหาอ่ะค่าพนักงาน
ขาพอยต์ขาหนึ่งคัน
ค่าเออ อ่ะมันมีหลายค่าเหลือเกินสำหรับคนเปิดเซิร์ฟเซิร์ฟนึงอ่ะนึกนึกออกไหม
ใช่ ใช่ใช่ รายจ่ายเยอะ แม่งมันกลั่นแกล้งใครก็ได้อะผมว่าไอ้ปุ่ม report มันอะ
ใช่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 
อันนี้เฮี้ยจัดเลย
ใช่ ก็ใช่
แล้วตอนนี้นี่ด้วยดิ สตาร์ทาวน์น่าจะเป็นเป้าหลัก ในไทยเลย
เอ้ยพูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวโดนละ
ทำไมพูดอะไรอย่างนี้ออกไปกันนะ
เอา
<laughs>
ทำไมเราเราพูดเหมือนเราไม่ค่อยฉลาดเลยอะแจ็ค
เอา เอาก็ไม่มีเติมเงินในเกมก็จบปะก็แค่เอาของบอสออกไง
เออมันไม่มีอะไร
ก็ใช่ไงก็เอาของไอ้นี่ออกไง
เดี๋ยวจะเอาออกให้แล้วครับ
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวออกอยู่แล้วครับเดี๋ยวมอบครับผมมอบอยู่แล้วครับพี่ชายผมไปดีอยู่แล้วครับพี่
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องไอ้พวก เติมเราไม่มีแล้วนะตั้ม
เออ เดี๋ยวเรา
แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวพี่ขอทำเสื้อ
ครับพี่
Diamond Head แล้วก็ เอส เอ็ม ดี ให้ฮิโรชิ ซื้อเสื้อแถมกาชา
<laughs> เออ เออ
อันนี้ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ไม่เป็นของแถมแล้วตั้มเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ได้
อันนี้เป็นไรป่ะ
ได้ไม่เป็นไร
ได้เสื้อด้วยเนาะ
เออเดี๋ยว เออได้เสื้อด้วยเป็น เอสเอ็มดี Diamond Head
ไม่ก็ซื้อเสื้อในเกมไง
แถมเป็นเป็นโค้ดเติมกันเลย
เออซื้อเสื้อแล้วก็แถมกาชาไปเออตัวละ
เออ
พันเออ
กี่กี่ลูกก็ไป
ว่ากันไป
ไม่แต่นี้เราไม่ได้ขายนะเราขายเสื้อ
ใช่ขายเสื้อครับ
ขายสติกเกอร์ก็ได้พี่ขายสติกเกอร์แบบ
ขายในเพจครับเราขายในเพจเออ
ใช่
เอ้ยอย่าไปแนะนำเขาเยอะดิโอเดี๋ยวปิดตีมก่อน <laughs> โอ้ยแนะนำแนวทางเขาอีกเนาะ
แม่งปิ๊งกันอีกโอ้ยมีช่องทาง
ปิดตีมก่อนเลยกูเฮียไปดีกว่าวะ ไปละไอ้
ไม่หรอกไม่ได้ทำงั้นหรอกไม่ได้ทำงั้นแล้วไปไหนอะรีบไปไหนอะ
เอ้า
เจ้าเจ้าเจ้าหนวดรีบไปนอนแล้วหรอกอดกันกอดกันนะ
<laughs> ไม่
กอดกันกอดกันรีบไปนอนแล้ว
ไม่ไง <laughs>
แต่มันทำอย่างนี้แล้วก็มันอ่ะสมมติถ้าแบบถ้าเขาจะเอาจริงๆมันก็เอาได้หมดนะเนาะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นซื้อเสื้อซื้อเหี้ยอะไรอะแต่ใครจะอยู่ได้วะ
โดนนะ อืม อืม แค่มันใช้มันแค่ค่าคีย์มันก็เสียแล้วอะ
ใครจะอยู่ได้อะอย่างเงี้ยมันอยู่ยังไง
เออเหี้ยจะร้องไห้วะ
สตรีมเมอร์ชิบหายนะชิบหายเลยนะชิบหายเลย
พังอะ อย่าไปเก่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดถึงกล่าวหาใครนะครับเราอยู่เนี่ยตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งกล่าวหาใครนะ
อืม
ไอแหลม
เอ้ารถเออ
หรือเราจะทำตามเขาดีอะทำตาม FiveM ดีห้ามมีห้ามมีเนี่ย อ่าอ่าเติมเงินไหม
แต่มันก็มีปุ่มไม่อยู่นี่ไงมันก็มีปุ่มไม่อยู่นี่ไงถ้าสมมติว่า
ไม่ก็เติมเติมเงินไม่ได้ไงอยากเปิด
<laughs> เสื้อตัวเท่าไหร่เสื้อตัวละสามแสนปะมีปะเสื้อตัวละแสนอะไรเงี้ย <laughs> มีอะ
มี ไอ้มันก็คือการเขาเรียกว่า donate เนาะ donate ให้เออ
การกุศล
donate ให้เซิร์ฟ แล้วก็แถมได้เสื้อ
แฟนคลับไงแฟนคลับไง
ใช่สมมติเขารักเซิร์ฟ หนึ่งล้านเนี่ยเขาได้เสื้อไปตัวหนึ่งแล้วก็บวกของแถมในเกมไงถูกปะล่ะ
<laughs>
เสื้อตัวล้านอะเสื้อ เอส เอ็ม ดี Diamond Head อะ อืม
เออแบรนด์เนมหลบเลยอันเนี้ยหลบเลยอันนี้หลบจริง
แต่จะทำยังไงวะเนี่ย สำหรับหลายๆเซิร์ฟอะนึกออกไหมว่าคนคนที่แบบจริงอย่างนี้มันก็โดนแหละมันก็ยังโดนอยู่แหละมันก็พูดพูดเล่นนะไม่ไม่ไม่ได้จะทำแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ อืม อืม
พูดเล่นกันเฉยๆแหละ แต่ว่าจะทำยังไงต่อคนคนคนที่แบบเติมไม่ได้อะ
ใช่ทั้งสตรีมเมอร์ทั้งเซิร์ฟทั้งพนักงานหลายๆหลายๆเซิร์ฟอะไรเงี้ยมันก็
เปิดเติมไม่ได้มันก็ run ไม่ได้นะเซิร์ฟอะจะบอกเลยมันมันแค่แค่แค่
ใช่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 
Star Town เนี่ยเดือนหนึ่งก็สามสี่แสนแล้วนะ
อืม
รวมทุกๆอย่างอะมันมันหนักมากเลยนะ
โมโตเตะ
จะทำยังไงวะนะ
พี่ตอมมันไปไหนวะ
นั่นเลย
ตอด ขี้อีกแล้ว ขี้ออกแล้ว
ปวดหัวเลยนะอย่างงี้
ขี้ออกแล้วเหรอ ขี้ออกแล้วเหรอ
อืมเชื่อไหมว่าว่าว่าเดี๋ยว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 มันจะบีบอีก
เดี๋ยวแน่นอนแน่นอน
เพื่อให้คนไปซื้อจี ที เอ หก
แน่นอน
มันเดี๋ยวมันจะบีบอีก มันจะบีบอีกแน่นอน
อันนี้พังหมดเลยนะคนทำรูปคนทำโมเดลพังเลยนะ
อืม เพราะว่าเขาออกเกมหกมาไงแล้วราคาเกมมันก็สูงถ้ายังมีห้าอยู่มันก็ไม่มีใครไปซื้อหก
ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วหรือเปล่าแต่ว่าได้ข่าวอยู่นะ อืมถ้าถ้าอ่ะอ่ะถามหน่อยสมมติถ้าแจ็คเล่นห้าอยู่จะไปซื้อหกป่ะ
ครับ ก็ซื้ออยู่แล้วนะ
จะซื้อจริงเหรอจะคิดแบบนั้นได้กี่คน
ไม่หมายถึงก็ซื้ออยู่แล้วถ้าเราเป็นสตรีมเมอร์เราก็ลองของไงเราเป็นสตรีมเมอร์ไงในมุมสตรีมเมอร์นะ
อืม
เราก็ลองของ map ของอะไรพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังเล่นห้าอยู่แหละเพราะมันก็ยังเคยชินอยู่ไงมันก็ต้องนั่งรออยู่ดีอ่ะก็ต้องนั่งรอ multiplayer แบบเนี้ย
อืมรู้ป่ะ
แล้วก็อืม
ผมผมนึกถึงอะไร
ว่าไป
นึกถึง
รอสตอ
บริษัทบริษัทหนึ่ง
อ่า
อ่าบริษัทหนึ่งที่ซื้อ เกมรถเกมหนึ่งที่ดังเพื่อเอาไปลบซอสทิ้งแล้วก็ปิดเพื่อให้ไปเล่นเกมรถอีกรถหนึ่ง
อ๋อรู้ละ
ซื้อไปอะตอนนั้นคนเล่นเยอะด้วยนะซื้อ
รอ
อืม
ไปปุ๊บลบซอสทิ้ง
สตอ
โอ้โหเนี่ยอันนี้เฮี้ยจริงดอกเนี้ยเฮี้ยจริงดอกเนี้ยแบบเฮี้ยหนักเลยอะ
เพื่อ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 เอา มัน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 เข้ามาอยู่ในหัวเลยว่าไอ้เชี่ย จี ที เอ หกมามึงมึงจะทำอะไรกับ จี ที เอ ห้าหรือเปล่าวะ
แน่แน่อะบีบแน่แน่
ว่าเขาคงไม่เขาเขาคงเขาคนเฮ้ยคนละบริษัทคงไม่น่าไม่น่าหรอกมั้ง
ที่ผ่านมาช่วงนี้ก็รักษาตัวเองนะตั้มน้องช่วงนี้ ดูแลตัวเองนะลาก่อนหน้าสามเอ็ดอะตั้มอาจจะเจอหน้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าหน้าแปดสิบอะไรเงี้ย ไปนั่งขี่ม้าย่องย่องย่องไหนตั้ม
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับไอ้ เนี่ยไอ้ตั้มรู้ป่ะคนแถวเนี้ย เขาเขาเขาไม่ดูดกันกัญชาพันธุ์ไทยนะเขาดูดแต่พวกไอ้นี่นะเว้ย พวกของนอกนะเว้ยกูได้ยินข่าวมาเขาบอกเขาเขาเขาไม่ดูดนะไอ้ซื้อกัญชาพันธุ์ไทยมาเขาไม่ดูดนะ เขาบอกเขาบอกอย่างเงี้ยเขาเขาแบบต้องดูดของโกอินเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
ไม่มีนะ ไม่มีนะ ใครนะแถวนี้
เอ้าเป็นคุณเหรอ
ไม่ใช่ก็ถามดูมันมีเปล่าแถวนี้มันมีหรือเปล่าไม่มี
คุณเหรอ อ๋ออาจจะไม่มีแหละ
เอ้ยแต่ว่ามันไล่ผมว่ามันปิดหมดแน่นอนทุกทุกแพทอะทุกแพลตฟอร์มอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ย้อนยุคอะ ใช่ปะแบบตัวเกมเก่าอะ หน้าไล่ปิดหน้าไล่บีบหมดเลยอะ
ไม่จะคุยแล้วเครียดว่ะ
ฝนตกด้วย
เครียดจริงนะเครียดแบบเครียดจริงๆแหละเพราะมันมันมันไม่รู้จะออกทางไหนอะมัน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 จะไม่ให้เติมก็ไม่ได้มันก็ต
ใช่ อ้ยู่ยังไงอะเจ้าของเซิร์ฟอยู่ไง
องรันมันมันอยู่ยังไงอะค่าเครื่องค่านู่นค่านี่มันจะอยู่ยังไง
แล้วเขาให้ run มาเก้าร้อยสล็อตแล้วด้วยไงหมายถึงว่าแบบเขาก็เปิดให้เล่นแบบเยอะขนาดนี้แล้วคนอะ
ไม่ไม่ไม่ ลีลีลีเนี้ยเหลือเจ็ดร้อยแล้วเดี๋ยวคอยดูเลย เขาเรียกว่าเดิน step แรกก่อน ลีนี้เหลือเจ็ดร้อยจริงทั้งสองเซิร์ฟเลย รอดูหน่อยรอดู อาจจะงงๆหน่อยอ่าอาจจะเซิร์ฟแรกแหละแต่ว่าต้องปรับนิดนึง ต้องปรับนิดนึง
ปกติก็คิวนานอยู่แล้วอะ ไปอีกสองร้อยอะ ทำ
รอนิดนึงว่ามัน มันมันหลายอย่าง มันหลายอย่าง
มาละมาละ
มันหลายอย่างมันหลายอย่าง
ตอนนี้อาจจะมีคนนี้เดียวก็ได้นะนั่งนั่งจิ้มปุ่มสตีนั่นแล้วก็ได้นะ
มีแล้วเชื่อเถอะคนวงการธุรกิจอ่ะ
เยอะแยะนะ
อืม
ตัวแรกเนาะรู้ว่าใครเนาะเพื่อนเนาะ
ใครวะ
บ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วนี่รู้อยู่นี่
อ๋อโอเครู้อยู่รู้อยู่
ไอ้ต้ามัวนี่มึงชวนกูเล่นเกมอะไรนะ ไอ้ภูมิมันชวนกูเล่นอะไรอะแฮปปี้คนเลี้ยงแมวอะ
เพื่อนใจเย็น เขาไปหาเดินตามกูทุกก้าวอีกหรอก อีเหี้ย
แฮปปี้คนเลี้ยงแมวอะ
บ้าว
บอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดินตามกูหน่อยนะเดี๋ยวกูทำรอยเท้าไว้ให้
โอเค เดินตามไม่เดินตามไม่ทันสักทีอะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงใครใช่ไหม
พอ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 
เออเบานะเบานิดนึง
<laughs> โอเคครับ
เอาวันนี้ฝนตกฟ้าก็ร้องเอาแล้วตอนก็ร้องบัตรก็ร้องดิวันนี้
<laughs>
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้า
ร้องหมดครับ
เพื่อน
ร้อยสี่ร้อย
อาอาจจะต้องลดสล็อตนะอาจจะต้องลดลดสล็อต เพราะว่า เขาเมื่อกี้ลองลองรู้แล้วเพื่อนลองไปหา search ใน FiveM แล้วมันไม่ค่อยน่าน่าน่าดีใจสักเท่าไหร่เรื่องสล็อต
เรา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 ขึ้นเราขึ้น feed แรกปะ
จะไปรอ
ถูกปะ
ต้องต้องลดลดหน่อยนึง
สล็อตเราเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อย มึงมึงอันนี้เราปรับไว้เท่าไหร่นะเก้าร้อยถูกไหม
ใช่เดี๋ยวอาจจะเหลือประมาณแปดร้อย
ไม่มีใครซิปอะไรนะเขา
เจ็ดร้อยไหมเจ็ด
หรือว่า
พูดปั่นไปเรื่อยครับไม่มีซิปอะไรทั้งนั้นแหละครับไม่มีซิปอะไรทั้งนั้นแหละ
ร้อยพอเจ็ดร้อยเถอะเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยเลย
เพื่อนอาการออก
ไม่มีซิปอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละครับ
อาการออกจัดเลย
เจ็ดร้อยก็ได้ก็ให้เหตุผลเขาไปไงเพราะพวก
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ มันปั่นกันเฉยๆครับ
เอเอฟเค เอาออกอะไรอย่างงี้ไง
ก็ปั่นกันปกติอยู่แล้วเนี่ย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย